สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ที่เพจ ท้องถิ่นออนไลน์ วันนี้เราก็จะมาติวข้อสอบนะครับ ในส่วนของพัสดุ นะครับ สิบกว่าข้อนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ท่านที่เข้ามาแล้วก็ กดนะ ดูย้อนหลังได้นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอแชร์ สามกลุ่ม นะครับ อ่าเข้ามาแล้วนะ ก็ ตอบข้อสอบกันได้นะครับ ประมาณ สิบสอง ข้อนะครับ วันนี้เตรียมมาให้นะครับ ก็จะเป็น ธุรการนะครับ นักจัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของอัยการนะครับ ของกทมเนี่ย คือต้องสอบนะครับ ในส่วนของ กฎหมายฉบับนี้นะครับ นะขอประมาณสักสิบคนนะ เดี๋ยวผมจะเฉลยข้อสอบ อ่าสวัสดีครับ คุณอธิวัฒน์ คุณอธิวัฒน์ตอนนี้สอบ ตำแหน่งอะไรครับ ช่วงนี้ก็จะมี นักจัดนะ แล้วก็ธุรการนะครับ ของสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับ ที่เปิดสอบนะตอนนี้นะครับ ซึ่งก็น่าจะ เรียกเยอะนะครับ เพราะว่าครั้งก่อนก็ เกือบเจ็ดร้อยอัตรานะครับ นะ ก็คุณก็ลองดูนะครับ นะหรือว่าผ่านเข้ามาไม่แน่ใจอ่าโอเค เรามาดูข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งถามว่านะครับ การซื้อหรือจ้างกระทำได้กี่วิธี อ่าสวัสดีครับคุณออมแอม ก็การซื้อหรือจ้างนะครับ จะทำได้ทั้งหมดนะครับ สามวิธี ทั้งหมดสามวิธีนะครับ ก็จะมีวิธีประกาศเชิญชวนทั่วไป นะครับแล้วก็วิธีคัดเลือกนะครับแล้วก็วิธีเฉพาะเจาะจงเห็นไหมครับง่ายไหมนะครับ วิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปเนี่ยคือเขาให้ใช้ก่อนเลย นะครับถ้า ประกาศเชิญชวนทั่วไปแล้วนะครับไม่มีผู้ใดมาเสนอราคานะครับก็ให้ใช้วิธีการคัดเลือกนะครับคัดเลือกมาสามราย นะครับแล้วก็ถ้าคัดเลือกมาสามรายแล้วยังไม่มีอีกนะครับก็ใช้เฉพาะเจาะจงเลยเฉพาะเจาะจงเนี่ยมันก็เหมือนกับตกลงราคา นะครับ โอเคนะข้อนี้ก็ตอบ ขอไข่ สามวิธี โอเคนะครับก็จะมีวิธีประกาศเชิญชวนทั่วไป ประกาศเชิญชวนทั่วไปนะครับชชเลยนะครับแล้วก็วิธีคัดเลือก แล้วก็วิธีเฉพาะเจาะจง นะครับ นี่วิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปเนี่ยจะเป็นกรณีที่มันไม่ซับซ้อน ให้คุณจำนะมันจะมีคำว่าไม่นะ ไม่ซับซ้อน ส่วนคัดเลือกเนี่ย นะ ประกาศเชิญชวนทั่วไปเนี่ยเขาให้ใช้ก่อนเลย นะครับถ้าไม่ได้นะครับ มีผู้ไม่มีผู้มายื่นข้อเสนอนะครับ แล้วก็ให้ใช้วิธีการคัดเลือกคัดเลือกก็คือคัดเลือกมาสามราย จะเป็นกรณีที่มันมันเริ่มมีความซับซ้อนนะซับซ้อนมาก นะครับ แล้วก็เป็นกรณีเทคนิคให้ใช้วิธีการ คัดเลือกนะครับคุณก็ดู keyword ว่ามันจะคู่กับคำว่าสามรายนะครับถ้ายังไม่มีมาอีกนะครับในการซื้อหรือจ้างครั้งนั้นนะครับก็ให้ใช้วิธีเฉพาะ เจาะจงนะครับวิธีเฉพาะเจาะจง ก็อาจจะเป็นนะครับเฉพาะเจาะจงเนี่ยก็อาจจะเป็นรายเดียวนะครับ คืออ่ามีผู้เสนอราราคามาเนี่ย คือมันตรงหลักเกณฑ์อยู่แค่รายเดียวนะครับหรือว่าเป็นรายเดิม นะครับก็สามารถใช้วิธีเฉพาะเจาะจงได้ อันนี้ก็ เป็นการซื้อหรือจ้างนะครับมีทั้งหมดกี่วิธีสามวิธี ทีนี้เรามาดูข้อที่สอง นะครับคณะกรรมการซื้อหรือจ้างประกอบด้วยนะครับกรรมการอย่างน้อยกี่คนนะครับก็เฉลยเลยนะครับประกอบด้วยกรรมการอย่างน้อยนะครับ สามคนนะครับก็จะมีประธานหนึ่งคน และกรรมการอีก สองคนนะครับก็จะเหมือนคณะกรรมการทำลายหนังสือนะครับในของระเบียบงานสารบรรณก็มีสามคนนะครับมีประธานหนึ่งแล้วก็กรรมการอย่างน้อยอีกสองคนนะครับ ข้อนี้ก็ ไปแล้วนะครับท่านที่เข้ามาก็ดูย้อนหลังนะคือ เคล็ดลับเนี่ยของการที่เราจะสอบติดมันไม่ได้มีอะไรยากนะ คุณลองนึกดูนะมันไม่มีอะไรยากเลยมันอยู่ที่เราอะสนใจในสิ่งที่เรา เรียนไหมนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ เราให้เวลากับอะไรนะครับ แล้วเราใช้เวลาว่างตรงนั้นกับมัน เนี่ย ณ ตอนนี้คือเราใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับ เรามาดูต่อ ข้อที่สามนะครับ การจ้างที่ปรึกษานะครับ สามารถกระทำได้กี่วิธี การจ้างที่ปรึกษาก็สามารถกระทำได้ อ่ะ สวัสดีครับคุณจิน อ่ะ ลองดูนะข้อนี้นะครับ ท่านที่เข้ามานะครับ ก็กดไลค์กดแชร์สามกลุ่มนะครับ มาดูย้อนหลังได้นะครับ ไม่เป็นไร ก็เฉลยนะครับ มีทั้งหมดก็คือ สามวิธี เห็นไหมครับ มันก็จะเหมือนตรงเนี้ย สามวิธีเหมือนกันเลย ซื้อหรือจ้างก็สามวิธี เห็นไหมครับ ก็ การจ้างที่ปรึกษาก็มีสามวิธีนะครับ ก็คือ วิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปนะ ปชชเลยนะ ประกาศ ปปานะ ประกาศเชิญชวนทั่วไป ชช้างนะครับ แล้วก็วิธีการคัดเลือก และก็วิธีการเฉพาะเจาะจงนะครับ กดไลค์กดแชร์สามกลุ่มนะครับ กดไลค์กดแชร์สามกลุ่ม นะครับ อ่ะ เรามาดูข้อต่อไปเลยนะครับ คณะกรรมการซื้อหรือจ้างมีจำนวนกี่คณะ ตรงนี้นะครับ จะให้วิ ให้มีส่วนร่วมกันนะกันนะครับ ประมาณสัก อ่า ครึ่งนาทีนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมดกี่คณะ สามคณะ สี่คณะ ห้าคณะ และหกคณะนะครับ ตอบกันมานะครับ ทุกท่าน อ่า สวัสดีครับคุณทอม ตอนนี้นะมันจะมีสอบในส่วนของ อ่า สำนักงานอัยการสูงสุดนะครับ ซึ่งประกาศรับสมัคร วันนี้นะครับ ก็คือหมายถึงว่า อ่า จ่ายตังค์วันนี้นะครับ หมายถึงว่าก็คือว่าสมัครวันนี้วันแรกนะครับ แล้วก็จ่ายตังค์วันนี้วันแรกนะครับ ในส่วนของสำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ยไม่มีภาคกนะ ก็สามารถสอบได้ นะครับ เพราะว่าเขาจะมีภาคกของเขาเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของธุรการกับนักจัดนะ มันจะมีอยู่สองตำแหน่งนะ ก็ จำนวน จำนวนคนเนี่ย ที่น่าจะบรรจุนะภายในสองปีอะหลายร้อยอัตราเลยนะครับ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ ไม่มีภาคกอเนี่ยคุณก็สอบได้นะครับ มันก็เหมือนเหมือนเป็นกอพิเศษอะแต่มันมันก็เป็นกองเขาเองนะครับ แต่สมมตินะเรามีภาคกอนะ เราไปสอบภาคขอเลย แต่ถ้าเราไม่มีภาคกอปุ๊บเราก็สอบภาคกอแล้วก็ภาคขอนะครับ ในส่วนของภาคขอเนี่ยมันจะมีคอมพิวเตอร์นะที่เราต้อง เรียนนะครับ พรบของอัยการข้าราชการอัยการนะครับข้าราชการพลเรือนสารบัญนะครับ แล้วก็พัสดุเนี่ยที่เราเรียนอยู่ตอนนี้พัสดุเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของระเบียบกระทรวงการคลังด้วยนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะไม่อ่านแต่มันออกสอบนะครับ ข้อนี้ก็ตอบนะครับอ่า สวัสดีครับคุณน้ำผึ้งมีทั้งหมดห้าคณะนะครับก็จะมีห้าคณะมีคณะกรรมการ พิจารณาพิจารณาผลนะพิจารณาผล พิจารณา ผล นะครับ ในการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ นะครับ นี่นะประกาศประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็สอบราคาพิจารณาผลในการสอบราคา นะครับแล้วก็มีคณะกรรมการซื้อหรือจ้าง ซื้อหรือจ้างนะครับ โดยวิธีการนะครับ คัดเลือก นะครับคัดเลือก แล้วก็ เฉพาะเจาะจง และคณะกรรมการตรวจรับพัสดุ ตรวจรับพัสดุ เนี่ย ตรงนี้คุณก็ดูว่าตรงนี้มันจะเป็น คณะกรรมการนะขอไก่ก คอควายนะครับกอไก่กอไก่นะครับคณะกรรมการนะครับ คณะกรรมการพิจารณาผลการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์คณะกรรมการพิจารณาผลการสอบราคานะครับแล้วก็ตรงนี้คณะกรรมการ ซื้อหรือจ้างโดยวิธีการ คัดเลือก เฉพาะเจาะจงและวิธีแล้วก็เป็นคณะกรรมการ ตรวจรับพัสดุเนี่ยตรงนี้จะมีทั้งหมดห้าคณะนะครับ คุณก็ต้องจำนะครับส่วนมากเขาจะเอาตรงนี้เขาจะเอาประกาศเชิญชวนทั่วไปเนี่ยมาหลอก ไหมครับมันจะไม่มีเห็นไหมเพราะมันจะมีแค่คัดเลือกเฉพาะเจาะจงแล้วก็ตรวจรับพัสดุเนี่ยเห็นไหมครับแล้วก็ประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์สอบราคาเขาจะเอาประกาศเชิญชวนทั่วไปตรงเนี้ย มาหลอกนะครับตรงนี้ก็จะเป็นวิธีการออกข้อสอบของเขานะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูข้อต่อไปนะครับข้อใดไม่ใช่รายการนะครับตามแผนการจัดซื้อจัดจ้างประจำปีนะครับในแผนการจัดซื้อจัดจ้างประจำปีนะครับก็จะมีชื่อโครงการนะครับ วงเงิน ระยะเวลาที่คาดว่าจะ จัดซื้อหรือจ้างนะครับแล้วก็รายการอื่นที่กรมบัญชีกลาง กำหนด รายการอื่น ที่ กรมบัญชีกลางกำหนด ส่วนผู้รับผิดชอบโครงการเนี่ยไม่มีนะครับไม่มี นะครับดังนั้นตอบข้อนี้นะครับ ข้อต่อมานะครับการซื้อหรือจ้างตรงนี้จะเป็นโดยวิธีการประกาศเชิญชวนทั่วไป กระทำได้ กี่วิธีนะครับ อ่าตรงนี้นะครับ ก็จะกระทำได้ สามวิธี อ่ะกดไลค์กดแชร์แล้วก็มาดูย้อนหลังได้นะครับไม่เป็นไร นะครับก็จะมีทั้งหมดสามวิธี ต่อมานะครับ e-catalog นะครับคือข้อใด e-catalog ก็คือ ระบบข้อมูลสินค้า นะครับ ต่อมา วิธีสอบราคา คือการซื้อหรือจ้างครั้งหนึ่งนะครับซึ่งมีวงเงินเกิน ห้าแสน บาทแต่ไม่เกินจำนวนเท่าใด หนึ่งล้าน สามล้าน ห้าล้านหรือว่าสิบล้าน นะ อ่ะสวัสดีครับคุณโอนะครับสอบไหมครับ นะ ก็น่าจะสอบนะเพราะว่าผมก็ดูในในกลุ่มนะที่แอดมิน นะครับ สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้ช่วงนี้ก็ หลายคนเนี่ยก็คืออาจจะ ตกงานนะครับตกงานหรือ ยังไม่มีงานทำนะครับหรือว่าอาจจะมีงานทำแล้วนะครับแต่ว่ามันยัง ไม่โอเคเนาะนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับเพราะช่วงนี้คือ มันวิกฤตเลยนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับแล้วก็เอาตรงเนี้ยเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส นะครับก็เฉลยนะครับไม่เกิน ห้าล้านบาท นะครับตรงนี้สอบราคา นะครับ ต่อไปนะครับกรณีการซื้อหรือจ้างการเสนอราคาโดยวิธีการประมูลอิเล็กทรอนิกส์ให้ผู้ประกอบการนะครับเข้าสู่ระบบตลาดอิเล็กทรอนิกส์นะครับโดยการลงทะเบียนก่อนเริ่มกระบวนการเสนอราคาภายในเวลากี่นาที สิบนาที สิบห้านาที สามสิบนาที หกสิบนาที นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน นะครับ ก็อยู่บ้านนะครับ เพราะว่าแต่ว่าก็ยอมรับนะว่าที่ประเทศไทยนี่ก็ก็เก่งเหมือนกันนะครับเพราะว่าก็สามารถควบคุมได้นะครับในระดับหนึ่ง นะครับก็ขอให้เป็นอย่างนี้ไปตลอดนะครับเพราะว่าเรามีผู้ใหญ่บ้านเรามีกำนันเนาะเรามีนายอำเภอนะครับเข้าถึงพื้นที่นะครับเรามีอสมด้วย นะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ นะถ้าเราอยู่ ต่างจังหวัดเนี่ยมันก็โอเคหน่อยนะครับก็ ค่าใช้จ่ายจะไม่เยอะนะครับแต่ถ้าเราอยู่ในกรุงเทพเนี่ยหรือว่าผ่อนรถผ่อนบ้านเนี่ยค่าใช้จ่ายก็อาจจะเยอะหน่อยนะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับสู้ๆ ข้อนี้นะครับตอบนะครับก็คือสิบห้านาที เนี่ย จะเข้าสู่นะคุณเห็นคำว่าเข้าสู่ปุ๊บเนี่ยจริงๆอ่ะข้อสอบเนี่ยคุณไม่ต้องไปอ่านอะไรหรอกถ้าคุณเห็นคำว่าเข้าสู่แบบนี้ปุ๊บคุณตอบไปเลยสิบห้านาที เห็นไหม แล้ว แล้วทีนี้นะครับ ถ้าพอเข้าสู่ นะครับระบบตลาดอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ให้มีการเสนอเนี่ยหรือว่าการประมูลอิเล็กทรอนิกส์ภายในเวลาสามสิบนาทีนะครับสามสิบนาที นะครับ ต่อไปนะครับ ให้เจ้าหน้าที่จัดทำเอกสารซื้อหรือจ้างโดยวิธีประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์พร้อมประกาศเชิญชวนตามแบบที่คณะกรรมการใดกำหนด ข้อสอบตรงนี้ผมก็จะไปถามในกลุ่มนะครับ เตรียมสอบท้องถิ่นติวเตอร์นะครับ แล้วทุกคนนะครับ ก็จะตอบข้อนี้นะครับ ซึ่งเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ คณะกรรมการขอบอ่าไม่ใช่นะอ่า คณะกรรมการนโยบายอ่า ตรงนี้นะครับเนี่ยส่วนมากเนี่ยคณะกรรมการนโยบายเนี่ยเขาจะเป็นกำหนดคนกำหนดอะไรต่างๆในกฎหมายฉบับนี้นะส่วนมากนะแต่ไม่ใช่ ทุกข้อนะ ให้คุณใช้เซนส์ว่าส่วนมากมันจะตอบคณะกรรมการนโยบายอะ ถ้าคุณเห็นคำว่ากำหนดมาเนี่ยมันจะตอบคำว่าคณะกรรมการนโยบายนะครับหรือว่ามันจะตอบอาจจะตอบว่ารัฐมนตรีก็ได้นะแต่ให้เราอิงไปตรงนี้ก่อนว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยจะตอบว่าคณะกรรมการนโยบายคือเราต้องไม่แทบแทบไม่ไม่ต้องอ่านโจทย์อ่ะ คือเราเห็นคำว่ากำหนดปุ๊บเราตอบไปเลยว่าคณะกรรมการนโยบายโอเคไหม คือเราต้องใช้เซนส์นะนะ ต่อไปนะครับวิธีประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์นะครับคือการซื้อหรือจ้างครั้งหนึ่งซึ่งมีวงเงินเกินนะวงเงินเท่าใด เนี่ย มันจะมี หนึ่งแสน บาทเกิน หนึ่งแสน บาท ห้าแสน บาทกับเกิน ห้าแสน บาท ประกวดราคาเขาเรียกว่าอะไรครับ เขาเรียกว่า e-bidding นะ e-bidding e-bidding นะครับ แต่ถ้าสมมตินะ เฉพาะเจาะจงเนี่ยนะเฉพาะเจาะจงเนี่ยมันจะไม่เกิน ห้าแสน นะครับแต่ถ้าเกิน ห้าแสน ให้ใช้วิธี e-bidding นะครับ e-bidding เนาะ โอเคจบยังเอ่ยดูก่อนนะ อ่ะเหลืออีกข้อนี้อีกหนึ่งข้อนะครับ ข้อนี้นะมันจะเอาคำว่าทำการเห็นไหม มันหลอกเราอะนะเห็นไหม มันจะทำให้เราสับสน นะครับดังนั้นคุณจะต้องตอบให้ได้ นะครับว่าตอบอะไร เห็นไหมข้อสอบเนี่ยมันจะออกประมาณนี้บางทีมันก็เอาคำว่าทำการเนี่ยมาออกสำหรับคนที่สอบสนามครั้งแรกนะครับแล้วอ่า อาจจะติวกับเพื่อนนะครับหรือว่าอาจจะไปติวที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับเขาไม่เน้นให้คุณนะ หรือว่าคุณอ่านเองเนี่ย ปุ๊บ คุณก็จะรู้ละ โอ้โห อ่านแล้ว เหมือนทำข้อสอบไม่ได้ เพราะมันจะเอาคำว่าทำการมาหลอกอะไรแบบเนี้ยนะหรือมันจะเอาคำว่าอย่างน้อยเนี่ยอย่างน้อยสิบห้าวันนะไม่เกินสิบห้าวัน สิบห้าวันนับแต่วันที่ได้รับแจ้งเห็นไหมนับแต่วันที่ได้รับแจ้งสิบห้าวันนับแต่วันที่ยื่นคำขอมันเอาตรงนี้มาหลอกนะครับกรรมการเขาออกข้อสอบตรงนี้จริงๆนะครับซึ่งนะ เห็นอยู่หลายคนนะครับ ก็คือสอบอยู่หลายสนามนะ ซึ่งผมก็เคยมีประสบการณ์ตรงนี้ แล้วมันก็สอบไม่ผ่านจริงๆนะ ผมก็มาค้นดู เอ้ยทำไมเราสอบไม่ผ่าน เราเหมือนอ่านหนังสือปุ๊บแล้วก็จะสอบได้นะ แต่พอไปทำข้อสอบแล้วมันไม่ได้ คือมันโดนหลอกตรงนี้ครับ นะ แต่ตรงนี้ผมว่ามันข้อสอบไม่ยาก นะครับ คุณทำข้อสอบบ่อยๆ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์คุณก็ทำได้นะครับ ข้อนี้นะครับ จะตอบว่า ห้าวัน ทำการ ห้าวันทำการ โอเคไหม ห้าวันทำการ ทั้งหมด สิบสอง ข้อนะครับ สำหรับคนที่เป็น เอฟ ซี นะ เป็นแฟนคลับเนี่ย ซึ่งมาดูบ่อยๆ ผมเชื่อว่าคุณสอบได้ นะครับ แต่ถ้าหลายท่านเนี่ย ผิวเผินนะ ผิวเผินเนี่ย คือกะว่าจะไป จับเสือมือเปล่าเนี่ย คือมันยากนะ มันยาก มันไม่มี คือบางท่านเนี่ย คือ ผมเคยหมดแล้ว คือแบบว่าประมาณแบบ เออ อ่านก่อน สิบ วันกะว่าจะสอบได้นะครับ หรือว่า สิบห้า วันนะครับ ซึ่งในความจริงๆเนี่ยอาจจะสอบได้ แต่คะแนนมันไม่ได้อยู่ในบัญชีอะนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะ หวังว่าคุณจะมีนะ ท่านที่มาใหม่นะ จะมี short note นะครับ ในการจดในการติวนะครับ แล้วก็ถ้าท่านสนใจนะ ที่จะ ติว ตอนนี้ผมเปิดติวในส่วนของนักจัดกทมนะครับ ธุรการอัยการนะครับ แล้วก็นักจัดของอัยการนะครับ เพียงคอร์สละ สามร้อย บาท เท่านั้นนะครับ ในส่วนของภาคขอนะครับ รับรองมาติวกับผมคือ ผ่านแน่นอน นะครับ สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ ผมก็จะนะมีแอดมินนะลงข้อสอบให้ แล้วผมก็จะไปลงข้อสอบในกลุ่มเตรียมสอบท้องถิ่นติวเตอร์นะ คุณก็เตรียมอ่ะดูไปเรื่อยๆนะครับ ไปร่วมเข้ากลุ่มนะ ผมก็ลงให้ ฟรีอ่ะ คุณเข้าไปดูได้เลยนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ สู้ๆนะครับ สวัสดีครับ ผมครับ